สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผม ChampJudPai ครับพรุ่งนี้นะฮะแมตช์ตัดสินแชมป์หนึ่งทุ่มที่สนามสุพัชลาไสยไทยพบกับสิงคโปร์ฮะทุกครั้งที่ Winfried Schäfer นะครับหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยชาวเยอรมันเจอผมเนี่ยเขาก็จะบอกกับผมบอกว่าเฮ้ยช่วยเชิญชวนประชาชนมาดูกันในสนามแตกหน่อยผมก็เลยบอกเขาว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยนะยอมลงทุนไปเรียนภาษาไทยแล้วเชิญชวนแฟนบอลชาวไทยด้วยภาษาไทยเนี่ยผมมั่นใจว่าสนามแตกแน่นอนฉะนั้นวันนี้วินนี่บอกว่าเรียนภาษาไทยวินนี่ จัดไป ก่อนดูวินนี่โชว์ไทยมาดูซุปตาไทยโชว์ฮากันก่อนโดยเฉพาะเรื่องท่าดีใจและความรักครับธีราทรเขามีแฟนไหม
นี่ดิโอ้โหน่ารัก
<laughs> พี่ไม่ได้พูด มีรูปไหมมีรูปไหม
นี่ดูดูในโทรศัพท์เขา
<laughs> โสดไหม
โสดโสดใช่โสดฮะ
ผมได้ยินเสียงธีราทรเอาใหม่โสดธีราทรว่าไงนะ เข้ามาเข้ามาไม่ใช่เรื่องเรื่องผู้หญิงเนี่ยเราจะไม่ค่อยคุยเพราะตอนนี้เราโฟกัสเราจะคุยกันเรื่องฟุตบอลล้วนๆ คือคือคนนี้เขามีสไตล์ที่ชัดเจนเวลาแบบสมมุติว่าเขาชนะเขาจะแบบ ฮะ คนนี้คนนี้อ่าอ่าเนี่ยเนี่ย <laughs> นี่
ไม่รู้จูบอะไรอ่ะ ไม่รู้เลยอ่ะจูบอะไรอ่ะ
เนอะส่วนคนนี้เนี่ยเขาจะเฮฮาทำไมคุณไม่สอนเขาเต้นอะไรบ้างไงเขาดูเวลายิงเข้าเขาจะไม่ค่อยแสดงไอ้เวลายิงเข้าคุณดีใจใช่ไหม
ดีใจดีใจครับ
เออทำไมไม่มีท่าอะไรอย่างเขาบ้างอะ หรือไม่ก็ยัง
นานๆยิงเข้าทีไง
ไม่น่า
ธีราทรเขาพูดอย่างนั้นมารู้สึกยังไงกับท่าดีใจธีรศิลป์แดงดา
ชินแล้วพี่ เฮ้ย เขายิงบ่อยป่ะคนดูว่าอีกแกอีกแก อย่างอย่างผมเนี่ยคนดูไม่เคยเห็นไงแบบเฮ้ยยิงเว้ยเฮ้ยยิงเว้ย
ถ้าสมมุติเขาต้องเขาต้องทำท่าดีใจอะไรสักท่าหนึ่งเนี่ย
เหมือนโรนลโดเลยที่เวลามันไปเยือนเงี้ยมันก็เฮ้ยนิ่งๆหน่อยนิ่งๆหน่อยแล้วพอไปพอไปมุมๆก็เฮ้ยนิดนึง
พรุ่งนี้หากเราจะเป็นแชมป์เราต้องชนะ สองศูนย์ ซึ่งซุปตาอย่างลีซอแม้จะไม่ติดทีมชาติชุดนี้บอกผมว่าเราทำได้ซอขอแค่
อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งว่าอยากให้ทุกคนมีความเป็นชาตินิยม สิงคโปร์โห่เราโห่นักเตะไทยเราโห่ไล่เรามาเลเซียโห่ไล่เราเพราะฉะนั้นเราควรต้องไปโห่ไล่เขาบ้างผมขอให้สนามแตก
และนี่คือความในใจที่ Winfried Schäfer โค้ชทีมชาติไทยขอมาขอมี please สนามแตกขอ
ขอ
สนาม
สนาม
แตก
แดดขอสนามแตก
alright
ขอสนามแตก
โอ้โหสุดยอดเลยฮะซึ่งวินนี่บอกว่าเฮ้ยน้องชายคุณสอนผมพูดภาษาไทยแล้วแชมป์คุณต้องพูดภาษาเยอรมันเชิญชวนชาวเยอรมันที่อยู่ในไทยให้ไปสนามศุภด้วยนะโอเคครับพี่ชาย
Kommt in unser Stadion.
Kommt in unser Stadion.
We need you. Wir, wir, wir brauchen euch.
Wir haben euch. พรุ่งนี้หนึ่งทุ่มขอพลังเชียร์คนไทยทุกคนส่งพุ่งตรงไปยังสนามศุภ สองศูนย์ เราทำได้สวัสดีครับครอบครัวกีฬาสาม